สวัสดีครับ ผมตอง ThoRpido นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม ROX เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เป็นแพ็คสัตว์เลี้ยงเลยนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม แพ็คนะครับ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ห้าเก้าเก้า แล้วก็ สามพัน นั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูกันว่าแต่ละแพ็คเนี่ยมันได้อะไรบ้างแล้วก็คุ้มไหมนะครับ อันแรกก็คือเป็นเค้กนะครับ ก็เวลา stamina หมดเนี่ยก็ให้สัตว์เลี้ยงกินได้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไร นี่ครับ ที่เด็ดมันคืออันนี้นะครับ มันจะเป็นกล่องเนี่ยสุ่ม เอ่อ pet coin นะครับจำนวน หกถึงหกสิบ นะครับ ก็คือไอเหรียญเขียวๆนั่นนะครับ แล้วก็มันจะมีโอกาสได้รับยาอัปเกรดนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ เอ่อ ที่จับ พีโอนี่ด้วยนะครับ ก็มีโอกาสเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยหรือว่าได้ยากมากนั่นเองนะครับ ก็อันนี้เนี่ยวันหนึ่งซื้อได้สิบกล่องนะครับ กล่อง ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ใครที่อยากได้พีโอนี่นะครับ ก็จัดไปเลยนะครับ ห้าสิบเก้า บาทได้อะไรอีกนะครับ ก็จะได้เอ่อพวก อืม สัตว์เลี้ยงพื้นฐานนะครับ ก็พวกเอาไว้จับกระตงกระต่ายอะไรพวกนี้นะครับ ต่อมาแพ็คห้าเก้าเก้าเนี่ยก็วันหนึ่งซื้อได้ห้าครั้งนะครับ ก็จะได้เค้กอันนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าได้เพิ่มมาเป็นห้าอัน แล้วก็ได้กล่องลุ้นพีโอนี่นี่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะได้สองกล่องนะครับ เพิ่มมาเป็นสองกล่องนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไอ้ใบ skill พวกนี้นะครับ ใบ skill พวกนี้เนี่ยสามารถเนี่ยเอาไปปลด skill ของสัตว์เลี้ยงได้นะครับ ปลด skill สัตว์เลี้ยงอ่ามันจะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ พวก skill พวกนี้มันก็สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวก็จะมีธาตุไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วก็จะใช้ใบเนี่ยปลุก skill เนี่ยอย่างละสองชิ้นนะครับ เช่นผึ้งอันนี้ก็เป็นธาตุลมใช่ไหมครับ ก็ใช้ใบธาตุลมในการปลดครับ อ่ะ แล้วแพ็คสุดท้ายก็คือ สามพัน ก็จะได้เค้กสิบชิ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ได้กล่องลุ้น เอ พี โอ นี่อันนี้เนี่ยห้าชิ้นนะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ผมว่ามัน อืม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่มันได้ถึง ยี่สิบ อันใช่ไหมครับ แล้วเลือกได้เลยนะครับ ก็คือเลือกได้เลยว่าคุณจะเอาอันไหน อันนี้ก็เลือกใบธาตุได้เหมือนกันนะครับ อ่า มันเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครของเรานั่นเอง ไม่ใช่ อัปเกรดสัตว์เลี้ยง โอ้ อัปเกรดสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะครับ ก็คือเพิ่มดาวนั่นเอง ซึ่งดาวตรงนี้เนี่ยมันจะสำคัญตอนที่เราจะวิวัฒนาการหรือว่า เอ่อ evolution มันนั่นเองนะครับ ก็คือคุณต้องทำให้ได้สามดาวนะครับ ซึ่งคุณก็ต้องใช้อันนี้สิบหกอันนะครับ แต่ว่า ถ้าเราไปขุดแร่เนี่ยมันก็พอเลเวลหกขึ้นไปเนี่ยมันก็มีโอกาสได้เหมือนกันอย่างเช่นเนี่ยผมก็ไปขุดแร่มาใช่ไหมฮะ ก็ได้มาห้าอันแบบ เอ่อเหมือนแถมมาเลยนะครับก็ นี้ถ้าขุดเรื่อยๆมันก็จะได้นะครับอันนี้ก็เป็นตกปลาเลเวลหกนะครับ ก็จะได้ไอ้ คล้ายๆเป็นเกล็ดเกล็ดปลานี้มานะครับ อ่ะเดี๋ยวอีกอันนึงก็คือเป็นซุปตานะครับ ซุปตามาแล้วซุปตามาอีกแล้วนะครับโอ้กิจกรรมนี้ผมชอบจริงๆเลยนะครับถ้าใครที่เข้ามาในกลุ่ม Facebook ก็จะเห็นนะครับคนมาโพสต์ว่าเชียร์ฉันหน่อยอะไรอย่างนี้แล้วก็มีโพสต์รูปตัวเองด้วยใช่ไหมครับ ก็อ่ะใครรักใครชอบใครก็ไปเชียร์กันได้นะครับส่วนนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่า ให้มันแสดงสัตว์เลี้ยงที่เรา เลี้ยงไว้ได้นะครับ สมมติผมอยากให้มันโชว์ผึ้งเนี่ยผมก็เรียกผึ้งปุ๊บผึ้งก็จะออกมาบินตรงนี้นะครับแล้วก็ อัปโหลดรูปอะไรไปนะครับตอนนี้มีคนเข้าร่วมแล้ว หกพัน คนโอ้โห รางวัลมีอะไรบ้างน่าสนใจไหม อืมก็เฉยๆนะครับ ไออย่างที่หนึ่งอย่างเงี้ยมันจะได้เหรียญไอ pet coin เนี่ยร้อยหนึ่งกรอบอวตารกรอบแชท อันนี้ก็เป็นหมวกน่ารักน่ารักใช่ไหมครับหมวกกระต่ายแล้วก็ได้ฉายานะครับ ก็ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่เนาะแต่ว่า เอ่อ คล้ายๆเหมือนเอาไว้เช็คเรตติ้งอ่ะ นึกออกไหมฮะ แบบว่าสมมติเราอยากรู้ว่าเรตติ้งเรา <laughs> เรตติ้งเรามีคนอชอบอะไรแค่ไหนอะไรเงี้ยก็ อัปโหลดรูปไปได้นะครับ หรือบางคน <laughs> เอารูปดารงดาราอะไรอัพไปเออก็ตลกดีนะครับรูปหมารูปแมวอะไรก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยว ผมว่าจะเติมไอ้ห้าสิบเก้ากับห้าเก้าเก้าเนี่ยสักแพ็คหนึ่งแล้วเดี๋ยว มาลองรีวิวเปิดให้ดูนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็ เติมมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะได้ พิโอนี่ไหม <laughs> ยังมีหวังว่าจะได้เหรอ อ่ะมาดูกันครับ อ่าเริ่มต้นที่ ก็คงจะต้องเป็นไอ้กล่องนี้ก่อนแล้วเนาะ ปึ๊บใช้แล้วก็มันก็จะเลือกได้ว่า คุณจะเอาที่จับสัตว์อันไหนนะครับ อ่า เปิดเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บลุ้นพีโอนี่นะครับ ทำไมผมรู้สึกไม่ไม่ค่อยตื่นเต้นเลยก็ไม่รู้เนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่ามัน การได้มันยากครับ อ่ะ เอาทีละกล่องแล้วกันทีละกล่อง หนึ่งสองสาม ตื่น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  พีโอนี่มา อือไม่ได้นะครับ แต่ไม่ได้ที่จับด้วยนะครับไอ pet เมาส์อะไรพวกนี้ ไม่ได้ด้วยนะครับ อ่ะ หนึ่ง สอง สามพิวนี่มาพิวนี่อ่า very good จะลองใช้มือใช้มือซ้ายดูเขาบอกว่าใช้มือซ้ายแล้วมันจะโชคดีใช่ไหม ใช้มือซ้ายใช้มือซ้าย ขวาร้ายซ้าย ดี เออ ก็เอาก็ยังดีอะอย่างน้อยก็ยังได้นี้มา อ่ะโอเคก็เหรียญก็ได้ประมาณ ตอนแรกได้สามสิบกว่านะ อันนี้ได้ห้าสิบสี่ก็ถือว่าเยอะหน่อย ก็เอาไปหมุนตู้กาชาต่อได้นะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นใบธาตุนะครับ ใบธาตุผมใช้ค้างคาวเนาะ ค้างคาวก็ใช้อันนี้ Shadow นะครับสองอัน เดี๋ยวลองดูว่า ปลด skill แล้ว มันจะได้ skill อะไร แล้วก็อันนี้ของธาตุลมเนาะ ของผึ้งใช่ไหมครับ อ่ะ ลองมาเปิดดู ปื้อไปที่สัตว์เลี้ยงนะครับ เอาผึ้งก่อนแล้วกัน ปึงปลุกพลัง ได้ skill แบบสุ่มหนึ่งอัน พลังจงตืด อืม ได้อะไรเอ่ย เพิ่ม Wind Element แก่เจ้าของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน หก วิ cooldown สิบห้า วิ โอ้โห ดีนะ คือ wizard เนี่ยมันมี skill ธาตุลมอยู่แล้วใช่ไหมครับ อย่างเช่น Lord of Vermilion Jupiter Thunder Lightning Bolt อะไรอย่างเงี้ย แล้ว โอ้โห อันนี้แม่งบวก Wind Element ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เฮ้ย มันดีขนาดไหนวะ แรงขึ้นขนาดไหนวะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป test เฮ้ย แล้วมันเพิ่มเลเวลได้ด้วยใช่ไหม โอ้ เพิ่มเลเวลขัดเกลานี้ก็คือใช้อันนี้สามอัน เฮ้ย แจ่มว่ะแจ่มว่ะ เดี๋ยวไปห้องข่าวก่อน ดูห้องข่าวก่อนดิ ค้างคาวปลุกพลังแล้วจะได้รับ skill แบบสุ่มนะครับ เอาละค้างคาว ปลุกพลังได้อะไร มีโอกาสให้ศัตรูเข้าสู่สถานะ immobilize คืออะไรวะ immobilize มีโอกาส สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มสถานะนี้แก่เป้าหมายนาน สาม วิ อืม คล้ายๆโดนสาปอะไรอย่างงี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดอะ แบบว่าเดินไม่ได้อะไรอย่างงี้เหรอ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวตอน เค วี เอ็ม พี วี พี เดี๋ยวลองไปใช้กันดูนะครับ cooldown สิบห้า วิปึ๊บใช้ได้ครั้งหนึ่ง สิบห้า วิใช้ได้ครั้งหนึ่งเพิ่มโอกาสเนาะปึ๊บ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 เฮ้ยแต่อันนี้มันดีมากเลยอะเดี๋ยวผมแลกไปอีกสามอันแล้วอัพ อันนี้ก็จะเป็นเลเวลเอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ เฮ้ย เออ ดีมากเลยอะเอาไว้ล่าบงล่าบอสอะไรก็ได้นะ พูดถึงนะ เออ เฮ้ย คุ้มนะผมว่านะ แล้วไอ้ใบท่านี่มันหายากด้วยนะครับ ต้องไปเอ่อสุ่มจากตู้กาชา หรือว่าไปทำ quest อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการได้มันยากนะ เมื่อกี้มันใช้สามอันใช่ไหมอ่ะ ไปแต่ผมอยากสุ่มไอ้ค้างคาวอีกอันว่ะ มัน skill มันไม่ค่อยดีอ่ะ มันมีโอกาสติดหรือไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยเนาะปึ๊บ อันนี้เพิ่มเลเวลไว้ ปึ้ง อ้าว เปลี่ยนเกราะของเจ้าของให้เป็นธาตุ wind นาน หก วิ ภายในระยะเวลา จะลด damage ที่ได้รับจาก monster ธาตุ wind แก่เจ้าของ cooldown สิบห้า วิ เอฟเฟกต์ทับซ้อนไม่ได้ อ้าวเวนและอันเก่าเมื่อกี้ไปไหนอะ อ้าว อ้าว พออัพแล้วมัน กลายเป็นอันนี้เลยเหรอ โอ้โห อะไรวะ งงมาก แล้วไอ้ skill อันแรกมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าวะ หรือจริงๆเราไม่ควรจะอัพวะ <laughs> หรือว่ามันสุ่มหรือยังไงวะ เออ น่าสนใจนะ มันมีขั้นของมันด้วยเนี่ย สองทับสิบสอง เออ อ่ะ ก็ น่าจะเป็น ตัวอย่างนะครับ มันก็จะเป็นสุ่มพวก skill ต่างๆ อะไรอย่างนี้เนาะ เปลี่ยนเกาะเป็นธาตุลม เออ ก็แปลกดีนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ น่าจะลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ